อ่าสวัสดียามเช้าครับผมผมปอกันที่อ้าวบ่าวกำพันมาทางเรือบ้านนี่ค่อยๆเดี๋ยวหัวหน้าเด้มองตอนละ ห้าพันพอดี เออ โอ้ยหัวหน้าพันหัวจักหยามหัวหน้าพี่น้องเอ้ยพันไปรับอยู่ท่าผมมื้อนี้ อ่า หัวหน้าเอาเมื่อปรากฏหั่น
มีปลาด้วยนี่
ปรากฏทันแล้วครับผมมาค่ายแต่ปรากฏนี่แหละก่อนอันดับแรกครับ
เอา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 
หัวหน้าเอารถครับปรากฏนี่ความพ้นยังบ่มานี่
เอา
แต่ละคนมาแล้วบ่ได้
เอาปรากฏ
นี่นั่งบังไว้แหละหัวหน้าก็ได้
เนาะ
โอ้มีการบังไว้อีกพี่น้อง
เอ้ยขนาดน้องเอ้ย
<laughs> บังไว้อีกเหรอยากกว่าเด่น
เออเจ้าคนเฮี้ยนอีก
อันเคยที่ก่อปดอยู่ข้างเหี่ยว
เออ
ปดแล้วค่อยแมนๆขึ้นมา
เออ
โอ้ยบ่ได้ติ อ๋อโธ่ได้กว่าเนาะหัวหน้าเนาะ
เออนี่แต่ปรากฏ
ปรากฏไล่เดี๋ยวเป็นซิปพอดี หัวหน้าเอาหมดเลยเนาะ
เออเอาเอาเออเอา
อ๋อมันเจอแล้วเอาด้วยปะ
อืม
ไปเอาทุ่งมาหัวหน้าเอาทุ่งมาเฮ้ยจะเป็นคัก ฟ้าเอานี่จะน้อยมีคนมาแล้ว กูได้ <laughs> บ่ได้เด้หัวหน้าเด้เออ อืม ขายแต่ปรากฏ ปลาข้าวไม่เพื่อจะได้ก็มาเอาอืม
เอา
เอาจับซื้อเลยหัวหน้าเก็บเข้าไปแล้วปรากฏล้วนๆ
เก็บใส่กระสอบ
อืม เอา
นะ
อืมเอา แม่ปรากฏนะหกเซนก็ได้แล้วกันเนาะ
ได้
สำคัญหกเซนเทียนกูสู้ไว้หันเรียบร้อยเลยเนาะ
อืมเสร็จ
ขนาดแหละพี่น้อยนี่รุ่นนี้ได้มาแล้วนี่ติดมาแล้วหกเซนนี่
อืม
แม่เรามาถึงยามเนาะโรงเรียนถึงยามมีตานี่เนาะ เอ็ดอัน หิวผ่านไปเซ้ยเนาะ
อืม
มีแต่ผู้อยากได้ ได้จากตัวได้โลนึงนี่แหละ ลองส่องบ่ได้เห็นได้ลองเรียกสิบตัวแม่มันคือเป็นตะปวดแท้พี่น้อง
พูดอ่ะ
นี่ดิ พี่น่ะอีกนะเอาหมดเลยแล้วจบ
ปลาดีเด้
ตอนนี้เอาไว้สาผู้เจ้าซะ
อ๋อ
เออเออพ่อซะ
อ๋อ
ไว้ผู้เฒ่าซะนี่อีกตัวนึงนี่เนาะ ไว้ผู้เฒ่าซะ
อ๋อ
ปันนี้ปลาปลาข้าวกับผู้เจ้ากินเลย
อ๋อหมดอ่ะนะ
เอ๊ะเมื่อเรา
หมด หมด
เมื่อคักเนาะ
หมด
เมื่อก็เมื่อแหละไอ้สิเลย
หมด
คำมันเมื่อ
หมด
เอาสั่งสั่ง โลสามขีดเอาโอเค
จะลอย
เดี๋ยวจัง
หมูสาม
โลสาม โอเคเนาะ
เออ
เอาไป
ไม่เอา
ในการ
เออ
เอาคลิปนี้ไปซ้ำเดียวเนาะพ่อใหญ่เนาะได้แล้วเนาะ ได้เลย เอาได้ละ
ได้แล้วเออเรียบร้อยแล้วเออเอา
อ่าอ่าอ่า เอาคลิปนี้ไปซ้ำเดียวครับผมขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับเด้อสวัสดีครับ
เออ เออเอา